แป๊บหนึ่งนะครับ เวลาสักครู่ โอเคครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมยิงปืนนะครับ ของภาคจีนนะครับ ผมยังไม่ได้มาเล่นภาคไทยนะครับ เรามาเล่นภาคจีนดูมั่งครับอยู่ไง ภาค ญี่ปุ่นภาคจีนดีกว่าภาคไทยตั้งเยอะนะ ภาคไทยกากครับ แจกจงแจกของเยอะครับ ได้บาเลตแดงครับ ถ้าคุณโหลดคุณโหลดนะครับ สามเก้าเก้า ตรงนี้เอาไปเลย ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ เป็น วี ไอ พี ก็สามารถลุ้น ไม่เป็น วี ไอ พี ก็สามารถลุ้นในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำสไลด์ก่อนนะ อาจจะเล่นไม่ตายนะ พอไหมวะไอ้พอ เอ้ยพอไหมวะ ไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง เนี่ยตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อย อืมใช้ปืนนะ เข้าถึงก็เช็คชุดก่อน ผมจะเล่นหนังซอมบี้นะ อืมเอาไหนเนี่ย เอานี้ดีกว่า กด ภาคไทยผมเล่นเทพนะครับแต่ภาคนี้ผมไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ครับ กดทีไอ้เหี้ย นะครับเล่นได้แล้ว ภาคจีนสามารถมีมุมกล้องนี้นะกดนะครับ ที่เป็นรูปตาครับกดเข้าไปจะเป็นแบบนี้ครับ สามารถมองข้างในคนได้นะครับ ได้ครับ ควายใช่ไหม ถ้าใครเล่นภาคนี้เน็ตต้องแรงจริงนะครับ ถ้าเน็ตไม่แรง เล่นไม่สนุกนะครับ เพราะสัญญาณมันไม่ถึง มีตัวเหี้ยอยู่ข้างหลัง ไอ้ผีวะ เยอะ เดี๋ยวเลย แต่ของผมไม่ค่อยแรงนะ เน็ตกากอะ ผมเล่นมัน สองสามวันได้นะ เล่นได้ประมาณสามวันนะ ภาคจีนไม่รู้บั๊กได้ไหมครับ โอ้ยเสร็จกู ผีมันนะครับเอาไปเลยดีกว่า มึงเป็นใช่ไหม อืม ยังไงวะ รอบนี้ออกดีๆครับ โหลดเลยครับภาคนี้ดีกว่าภาคไทยนะ ภาคไทยกากๆครับ แต่ว่าเล่นสนุกดีไม่แหลก ใครเป็นวะ What the fuck มึงตายมึงตายมึงคิดว่ามึงจะกูรอดเหรอ เหี้ย โอ้ภาคนี้ผมบอกเลยครับผีวิ่งโคตรเร็วเลยครับ ดูนะครับ เหี้ยเร็วกว่า The Flash อีก นะครับวิ่งเร็วกว่า The Flash นะ อืมไม่เร็วกว่า The Flash อีก อืมเหี้ย ครับมัน เฮ้ย เนี่ย วันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยโอเคครับบายครับ